ดีใจที่เกิดในชาติเฮามาฮักแพงกันเอาไว้จะอยู่ที่ใดก็คนลาว
โอ้โหสวยมาก เฮ้ยเริ่มหลงรักละประเทศลาวแล้ว
จิตใจที่โอบเอื้ออารีอยู่ไสก็มีแต่ไมตรี
สามสองหนึ่งสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งจะมา reaction เพลงนะครับ วันนี้เป็นเพลงเพื่อนบ้านเรานะครับ เป็นเพจเพจลาวนะครับ ก็เป็นเพลงที่คุณหนึ่งเลื่อนมาเจอนะครับ ซึ่งคุณหนึ่งเคย reaction ช่องนี้หรือเปล่า น่าจะไม่เคยนะ เค เก้า พี เค ไนน์ พี หรือเปล่านะครับ Official นะครับ ชื่อว่าเพลงรักลาวนะ รักลาวไม่หรอนะครับ ก็เลยเห็นแล้วโอ้ยปุ๊บเปิดนิดเดียวเป็นเป็นแบบทิวทัศน์ของประเทศลาวนะครับ ก็เลยแบบว่าโอ้ยอยากอยากฟังดูอยากดูวัฒนธรรมของประเทศลาวดูนะครับ ก็เลยจัดเลยสิครับไม่รออะไรล่ะนะฮะก็จะมา reaction เพลงนี้แหละนะครับเพิ่งลงวันที่ เก้า มีนานะครับ วันนี้คุณหนึ่งอัดวันที่ สิบเจ็ด นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะลงลงตอนไหนนะเดี๋ยวเรามาลองฟังดูแล้วกันนะฮะรักลาวนะฮะโอ้มีหลายคนร้องด้วยมีนัดดาวมีอะไรอะไรบิ๊กใหญ่เหรออืมโอ้หลายคนหลายคนลองมาฟังดูเลยแล้วกันนะครับ ถ้าพร้อมเราไปฟังเพลงนี้นะครับในช่องของ เค ไนน์ พี นะครับ Official นะครับนะแล้วก็ชื่อเพลงรักลาวนะครับ ถ้าพร้อมไปฟังกันครับ ไปโอ้โหทิวทัศน์นี่ประเทศลาวเหรอโอ้เจริญมากเลยอ่ะนี่ในเมืองหลวงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเจดีย์อะไรเนี่ยสวยมาก
บ่เคยจางหายไปถึงเวลาผ่านไปเท่าใด คนลาวมีน้ำใจอยู่ใสเฮาแบ่งปัน
คนเราน้ำใจใช่ฮะ
จิตใจสงบงามสมคำสาลือที่ก้าวขานมาห่วมสร้างตำนานศาสตร์ลาวเฮาไว้
เฮ้ยเสียงดีมากคนนี้ไม่เคย reaction เพลงคนนี้เลยนะ อือโอ้ยไม่ต้องไปไหนนะเห็นทุกที่เลยเพลงนี้เพลงทุกเห็นว่าทำเพชรลาวหมดอะโอ้โหบ้านเมืองเจริญมากนะน่าจะเป็นเมืองหลวงนะฮะ
อ่า yeah อ่าน้ำของไหล น้ำเบียร์ใส
โอ้โห
คนเป็นลาวอยู่ทุกหนแห่งบ่ว่าดินแดนใดประเทศลาวพัฒนากำลังจะก้าวไกล
ใช่
มีแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมที่ชวนให้หลงใหลเอ้ยถ้าได้มาสัมผัสแล้วเจะจะหลงฮัก
โอ้โหน้ำตกสวยมาก
จิตใจเบื่อได้ดูมีไม่ที่เป็นสัญลักษณ์ของคนลาว
เฮ้ย คุ้มคุ้มดูคลิปนี้แล้วคุ้มมาก
ความจริงใจของคนลาว ทุกคนภูมิใจสุดๆ เกิดเป็นคนลาวนี่ภูมิใจสุดๆเลยก้าวไปบ่หยุดอยู่ประเทศลาวก้าวไกลสุดๆเลย
อืมเป็นคนลาวภูมิใจสุดๆ
ดินแดนสวยงามชวนให้เจ้าหลงไหลเมื่อได้มาเห็นแล้วบ่อยากจากไปไสเย่ประเพณีฮอกซาไว้ส่งต่อถึงลูกหลานคนลาวรุ่นใหม่
โอ้โหสวย
ดินแดนแห่งอารยธรรมเบียร์ลาวเบียร์เลียนคำ
อืม นัดดาว เหมือนรวมแรปเปอร์ดังๆของประเทศลาวเลยนะเนี่ย
เป็นเอกลักษณ์ให้จดจำเบียร์ของคนลาวคนจริงใจ
โอ้วิวสวย อืม
บ่เคยจางหายไปถึงเวลาผ่านไปเท่าใด
โอ้โห
คนลาวมีน้ำใจอยู่ใสเฮาแบ่งปัน
น่าเที่ยวมากอยากไปสักครั้งหนึ่ง
จิตใจสงบงามสมคำสาลือที่ก้าวขานมาห่วมสร้างตำนานชาติลาวเฮาไว้
สวยมาก อืม
ภูมิใจที่เกิดเป็นคนลาวดีใจที่เกิดในชาติเฮามาฮักแพงกันเอาไว้จะอยู่ที่ใดก็คนลาว
เพลงรักลาวนะแต่งได้แบบ
จิตใจที่โอบเอื้ออารีอยู่ใสก็มีแต่ไมตรีเมืองลาวอุดมหังมีมาสามัคคีฮักกันไว้
สุดยอด เป็นเพลงโปรโมทประเทศลาวเลยนะเนี่ย
หลากหลายเรื่องราว
ได้เลยนะเนี่ย เยี่ยมมากเลยอ่ะ นี่ไปกึ๋น
วัฒนธรรมที่พวกเฮาแสนพลาวส่งเสียงออกดังๆว่า I'm from ลาวน้ำใจไม่ให้กันมาแสนยาวอยู่แสจะสุขใจเท่าบ้านเฮาสื่อเสียงโด่งดังทั่วเซอร์ราวคำว่าลาวเฮายิ่งใหญ่ภูมิใจสุดๆเกิดเป็นคนลาวภูมิใจสุดๆเลยก้าวไปบ่หยุดอยู่ประเทศเราก้าวไกลสุดๆเลยดินแดนสวยงามสวนเจ้าหลงไหลเมื่อได้มาเห็นแล้วบ่อยากจากไปไส
โอ้โห โอ้โหสวย อืมยิ่งใหญ่จริงๆครับดูภาพแล้วยิ่งใหญ่มาก อืม
ประเพณีเฮารักษาไว้ส่งต่อถึงลูกหลานคนลาวรุ่นใหม่
สุดยอด
ดินแดนแห่งอารยธรรมเบียร์ลาวเบียร์เลียนคำ
นี่ เบียร์ลาวเบียร์ลาว อืมนัดดาวเสียงดีมาก
เป็นเอกลักษณ์ให้จดจำเบียร์ของคนลาวคนจริงใจ
เออ น่าไปนะทุกคน
บ่เคยจางหายไปถึงเวลาผ่านไปเท่าใดคนลาวมีน้ำใจอยู่ใสเฮาแบ่งปัน
เฮ้ยมีบอลลูนด้วย
จิตใจสงบงามสมคำสาลือที่ก้าวขานมาห่วมสร้างตำนานชาติลาวเฮาไว้
โอ้โห
ภูมิใจที่เกิดเป็นคนลาวดีใจที่เกิดในชาติเฮามาฮักแพงกันเอาไว้จะอยู่ที่ใดก็คนลาวจิตใจที่โอบเอื้ออารีอยู่ใสก็มีแต่ไมตรีเมืองลาวอุดมหังมีมาสามัคคีฮักกันไว้
สุดยอดอะ เป็นเพลงโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวประเทศลาวเลยนะเนี่ย
บ่เคยจางหายไปถึงเวลาผ่านไปเท่าใด คนเรามีน้ำใจ
โอ้โหสุดยอดประเทศไทยยังไม่มีรวมแรปเปอร์เลย
อยู่ใส่เฮาแบ่งปัน จิตใจสงบงามสมคำสาลือที่ก้าวผ่านมาห่วมสร้างตำนานชาติลาวเฮาไว้
โปรโมทประเทศไทยเลยนะเนี่ยอยากให้มีแบบนี้บ้าง อยากให้รวมแรปเปอร์ดังๆอ่ะ ร้องเพลงแบบนี้บ้างอ่ะ
ภูมิใจที่เกิดเป็นคนลาวดีใจที่เกิดในชาติเฮามาฮักแพงกันเอาไว้จะอยู่ที่ใดก็คนลาว
โอ้โหสวยมาก เฮ้ยเริ่มหลงรัก
จิตใจที่โอบเอื้ออารีอยู่ใสก็มีแต่ไมตรีเมืองลาวอุดมแห่งนี้มาสามัคคีฮักกันไว้
ประเทศลาวแล้ว โอ
เด้อคน้ลาว
ชื่นชมมากเพลงนี้ชอบมากๆเลยนะฮะโอ้ยมีเบียร์ลาวสนับสนุนด้วยนะ โอ้โห สุดยอดนะฮะ ชอบจริงๆนะฮะเพลงนี้นะฮะเป็นแรปเปอร์ที่ ร้องเพลง เพื่อนบ้านเหมือนกับเพลงโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศลาวนะครับร้องได้ดีมากๆ แล้วก็ เอ็ม วี เนี่ย ขาดต่อแบบ คือแบบว่า ไม่อยากจะขาดสายตาเลยแล้วกัน นะครับมีเห็นทุกที่ทุกเห็นหนของประเทศลาวนะฮะ สถานที่ท่องเที่ยว เลิศอะ เยี่ยมนะฮะคุณเนี่ยก็อยากเห็นภาพบรรยากาศเอาแรปเปอร์ดังๆออกมานะเป็นทั้งวัยรุ่นแรปเปอร์เอาแค่ ดังๆเลยแล้วกันนะฮะเอามารวมกันทั้งวัยรุ่นยุคนี้ยุคไหนก็มารวมมันเลยอย่างเช่น ใครบ้างครับประเทศไทยมีอ่าสลันรัชโย ใครมาเป็นกระแสที่มันดังๆตอนนี้เอามารวมกันอย่างเงี้ยมันผมว่ามัน อ่าคนที่แฟนคลับแต่ละแฟนคลับเขาก็มารวมกันแล้วก็เห็นแล้วปุ๊บโอ้โหบรรยากาศ ผมว่ามันมันใช่อ่ะและแรปเปอร์มันก็มีหลายหลายภาคเนาะภาคประเทศไทยนะภาคเหนือกลางไทยใต้อะไรต่างๆมารวมกันได้ นะครับเหมือนประเทศลาวเนี่ยรักลาวเนี่ยโอ้โห จริงๆแรปเปอร์มีมากกว่านี้นะมีโอ้โหหลากหลายคนนะครับมี เอส เอส เจ็ดสาม อีกนะ แต่แต่นี่แค่สี่คนนะสี่คนนะครับโอ้โหร้องดีมากแล้วก็ เอ็ม วี ผมว่า เมืองที่ต่างๆที่โชว์ให้เห็นเนี่ยโปรโมทให้เห็นเนี่ยน่าเที่ยวทุกเมืองเลย ทั้งสถานที่ในเมืองวัฒนธรรมน้ำตกภูเขาวิวทิวทัศน์ นะฮะแล้วก็คาราเจดีย์วัฒนธรรมต่างๆนั่นแหละของประเทศเรา น่าไปน่าเที่ยวมากๆเลยนะครับ มีสักสักครั้งหนึ่งมีโอกาสคนหนึ่งอยากไปมากๆประเทศลาวนะครับคงมีสักครั้งหนึ่งอาจจะได้ทำคลิป เที่ยวเยือนประเทศลาวบ้างนะครับยังไม่เคยไปเที่ยว ยังไม่เคยถ่ายคลิป เที่ยวต่างประเทศเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ ประเทศลาวประเทศหนึ่งที่คนหนึ่ง อยากจะไปนะถ่ายคลิปบ้างนะครับมีโอกาสตอนนี้โควิดเนาะก็ต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็คนหนึ่งก็เป็นคนเชียงรายนะบ้านติด อ่าข้ามแม่น้ำโขงนะครับกับประเทศลาวนะครับประเทศลาวแล้วก็ อ่าประเทศลาวที่ อ่าเชียงแสนเนี่ยอำเภอเชียงแสนเนี่ย เจริญมากนะฝั่งนั้นนะครับฝั่งตรงนั้นนะฝั่งนั้น <laughs> พูดภาษาเหนือแล้วนะครับก็ตรงข้ามนะครับประเทศจีนมาตั้งเขาเรียกว่าบ่อนคาสิโนหรือเปล่านะครับโอ้โห เจริญมากๆเลยนะเมื่อก่อนไม่เป็นธรรมดามากเลยไปใช้ฝั่งทั่วไปตอนนี้เจริญมากๆนะครับแต่ยังไม่เคยข้ามไปนะครับ นะมีโอกาสก็คงต้องไปบ้างและจะไปเที่ยวในเมืองหลวงของประเทศลาว นะครับ โอเคขอบคุณมากๆแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นแล้วก็เพจด้วยนะครับ Kosol Teacher Channel แล้วก็ TikTok IG ได้นะครับผม สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้อย่าลืมแนะนำเพลงมาแล้วกันนะครับสวัสดีครับ